านผู้ชมคะ เราเปิดแผนที่สมบัติใต้แผ่นดินไทยมาถึงตอนที่ สิบแปด แล้วนะคะ เรายังอยู่ที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ ตอนที่ สิบเจ็ด เราดูแหล่งแร่ดีบุกตรงนี้ไปแล้วนะคะ จากนี้เราจะเลาะตะเข็บชายแดนแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ไปเรื่อยๆนะคะ พวกนี้จะเป็น หินปูน หมายความว่าจะมีมูลค่ามากกว่าหินปูนเพื่ออุตสาหกรรมก่อสร้างนะคะ คือพื้นที่ตรงนี้ก็อยู่ในติดเขตแม่ฮ่องสอนแล้วก็เชียงใหม่ เลยมาตรงนี้ก็เป็น ข้อมูลด้านธรณีวิทยาที่มีใช่แร่นะคะ ส่วนตรงนี้เมื่อกี้สักครู่กล่าวไปแล้วนะคะ คือฟลูออไรด์ และตรงนี้ก็เป็นข้อมูลด้านธรณีวิทยาเช่นกันนะคะ เลยไปแถวๆนี้ก็เป็นข้อมูลด้านธรณีวิทยา ตรงนี้เป็นอุทยานแห่งชาติแม่เงานะคะ ลอยต่อระหว่างแม่ฮ่องสอนกับเชียงใหม่ค่ะ ทีนี้ก่อนจะเลี้ยวลงไปดิฉันขอไปทางซ้ายค่ะ เห็น รอยต่อระหว่างแม่ฮ่องสอนกับจังหวัดตาก ตรงนี้เป็นเขตพัฒนาทรัพยากรแร่ดีบุก หมายความว่าพื้นที่ตรงนี้สามารถขอประทานบัตรแร่ดีบุกได้นะคะ นี่เป็นพื้นที่แร่ดีบุกขนาดค่อนข้างใหญ่ทีเดียวนะคะ คือไม่ว่าจะคลิกลงไปที่สีอะไรในบริเวณแถบนี้นะคะ รวมทั้งเขตจังหวัดตากนะคะ ทั้งแผ่นเนี่ยค่ะ ล้วนแต่เป็นแร่ดีบุกลองดูให้ชัดๆนะคะ ตรงนี้นะคะ เป็นป่ารอยต่อระหว่างแม่ฮ่องสอนกับตาก มีสันปันน้ำเป็นเขตแบ่งนะคะ ก็คือแม่น้ำยวมนั่นเองนะคะ เอ่อ แร่ดีบุกนั้นได้คร่อมนะคะ แหล่ง แม่น้ำ ยวมนะคะ แล้วก็กินพื้นที่บริเวณป่าแถบนี้กว้างมากทีเดียวค่ะ แล้วก็ตรงนี้ เป็นพื้นที่ของสบเมยที่เป็นเขตพัฒนาทรัพยากรแร่ เอ่อ สำหรับอุตสาหกรรมอื่นๆนะคะ ซึ่ง เอ่อ อยู่ในพื้นที่เดียวกับที่ เอ่อ มีแร่ดีบุกอยู่ด้วย ก็ต้องจับตากันละค่ะว่าเวลาขอประทานบัตรเนี่ย เขาขอประทานบัตรในนามของแร่อะไรนะคะ เพราะว่าราคาแร่แต่ละชนิดนั้นแตกต่างกันค่ะ เพราะว่าตรงนี้นะคะ เป็น แหล่งแร่ดีบุก แทบทั้งหมดเลยนะคะ ก็เรียกว่ากว้างใหญ่มากนะคะ เขตแม่ฮ่องสอนไล่ไปถึงเขตของจังหวัดตาก นะคะ แล้วก็ครอบคลุมภูเขาแล้วก็ป่าตรงนี้ เอ่อ เป็นบริเวณกว้าง ซึ่งถ้าหากว่ามีการทำแร่ในบริเวณนี้แล้วก็ โอ้ เห็นทีว่า ป่า เอ่อ ต้นน้ำในบริเวณตรงนี้ก็จะต้องสูญเสียไปอย่างมากมายมหาศาลทีเดียวค่ะ แล้วก็ลำน้ำยวมก็คงจะปนเปื้อน แล้วก็อาจจะมีปัญหาปริมาณน้ำต่อไปนะคะ ตรงนี้น่าเป็นห่วงมากค่ะ จะสังเกตตำแหน่งนะคะว่า อยู่ทางด้านทิศตะวันตกนะคะของอุทยานแห่งชาติแม่เงานะคะ แล้วก็อยู่ทางทิศตะวันตกเช่นเดียวกันของทางหลวงหมายเลขหนึ่งศูนย์ห้าซึ่งระยะห่างจากกันเนี่ยไม่มาก เสียดายที่ระบบนี้เราไม่สามารถวัดระยะได้ไม่เหมือน Google Earth นะคะ ก็เลยจะต้องเอ่อสังเกตจากแผนที่ทางด้านภูมิศาสตร์เนี่ยนะคะ ภูมิประเทศเนี่ย ก็ขอให้พี่น้องที่อยู่ในเขตพื้นที่สบเมยนะคะ ถ้าใครมีญาติก็ขอให้ช่วยบอกบอกกันไปค่ะ หรือมีครูมีเพื่อนนะคะที่ทำราชการหรือทำกิจการใดๆอยู่ในบริเวณแถบๆนี้นะคะ ว่าตรงนี้มีชุมชนค่ะ เป็นชุมชนที่พอสมควรทีเดียวนะคะ แต่ชุมชนทั้งหมดนี้เนี่ย ตั้งอยู่บนลานแร่ดีบุกขนาดใหญ่ ของสบเมย แม่ฮ่องสอนเชื่อมต่อกับจังหวัดตาก นะคะ ก็คล่อมแม่น้ำยวมอย่างที่กล่าวแล้วค่ะ แล้วตรงนี้ก็เป็นที่ที่รัฐบาลได้เปิด ให้เป็นเขตพัฒนาทรัพยากรแร่ หมายถึงว่ามีการสามารถมีการขอยื่น ประทานบัตรแล้วก็ขุดแร่ตรงนี้ได้ ก็เป็นอะไรที่น่าเป็นห่วงมากนะคะสำหรับป่าต้นน้ำที่สบเมย แม่ฮ่องสอนติดกับจังหวัดตาก เดี๋ยวเราจะไปดูกันต่อนะคะว่าจากจุดนี้ไปเนี่ยเราจะเห็นแร่ส่วนไหนอีกของจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ แล้วเราก็จะได้ไปต่อในจังหวัดอื่นค่ะ ก็มีกลุ่มแร่ตรงนี้งั้นแถมนิดนึงก็ได้นะคะ ตรงนี้เป็น แม่สามแลบสามนะคะ เป็นการสำรวจ เขตพัฒนาทรัพยากรแร่พบแร่หินปูนที่เป็นหินปูนเพื่ออุตสาหกรรมอื่นๆ แล้วก็มี พวกควอตไซต์อะไรแถวๆนี้อยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่อนุญาตนะคะให้ เปิดเหมืองแร่ตรงนี้ได้ นะคะ แล้วก็ลองดูถัดไปนะคะ ตรงนี้เป็นตะเข็บชายแดนไทยพม่าค่ะ ตรงนี้เป็นแหล่งอะไรไหมคะ ตรงนี้ก็เป็นแหล่งแร่หินปูนเพื่ออุตสาหกรรมอื่นทั้งหมดเช่นกันนะคะ ตามที่เราเห็นตรงสีเขียว ออกจะตุ่นนิดนึงเนี่ยนะคะ ยาวมาทั้งหมดเลยค่ะ เป็นแหล่งแร่นะคะ หินปูนเพื่ออุตสาหกรรมอื่นๆ แต่ยังไม่ได้เปิดเป็นเขตพัฒนาทรัพยากรแร่คือยังไม่อนุญาตให้ขอประทานบัตรนั่นเอง ส่วนตรงนี้ค่ะ เช่นกันเลยนะคะ แม่สามแลบสองก็เป็นแหล่งแร่หินปูนเพื่ออุตสาหกรรมอื่นๆนะคะ แหมเป็นรูปราวกับกิ่งไม้นะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ แม่สามแลบสอง แล้วก็แม่สามแลบหนึ่งนะคะ เป็นเขตพัฒนาทรัพยากรแร่หินปูนเพื่ออุตสาหกรรมอื่นๆ ตรงนี้หมายความว่าอย่างนี้ค่ะท่านผู้ชมคะ เส้นขอบสีดำบนสีเขียวเนี่ยนะคะ คือพื้นที่ที่รัฐบาลเปิดให้ เอ่อ เอกชนสามารถที่จะขอประทานบัตรแล้วก็เปิดเหมืองแร่ในบริเวณนี้ได้ ซึ่งนั่นหมายความว่า ป่าต้นน้ำบริเวณแถบนี้ที่เป็น เอ่อ ขอบเขตแร่ที่วาดภาพเอาไว้ซ่อนอยู่บน Google เนี่ยนะคะ ก็มีโอกาสที่จะถูกทำลายเพื่อที่จะขุดเอาแร่นะคะ จะเห็นว่าตรงนี้มีร่องน้ำนะคะ มีสายทางของน้ำพาดผ่าน แล้วก็ถ้าหากว่าขุดแร่บนภูเขาเหล่านี้ เอ่อ หรือทำเหมือง ในบริเวณภูเขาแถบนี้ก็หมายความว่า ความมั่นคงทางด้านทรัพยากรป่าในแถบเนี้ยที่เป็นภูเขาจำนวนมากเนี่ย ก็คงจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างน่าเสียดาย เพราะว่าตรงนี้เป็นเส้นทางน้ำทั้งสิ้นเลยนะคะเนี่ย นี่เป็นเส้นทางน้ำที่ไปรวมกับ เอ่อ แม่น้ำนะคะ ที่เป็นรอยต่อระหว่างไทยกับพม่านะคะ ก็น่า น่าเสียดายนะคะ ถ้าหากว่ามีการทำแร่ในบริเวณนี้จริงๆนะคะ ซึ่งพื้นที่เนี่ยเป็นเส้นๆก็จริงนะคะ แต่ว่ากว้างมากแล้วก็กิน เอ่อ ภูเขานะคะ ไปจำนวนไม่น้อยทีเดียว ซึ่งอันนี้หมายความว่า ความมั่นคงด้านทรัพยากรป่าและน้ำเนี่ยจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่าง อย่างน่าเป็นห่วงค่ะ ตรงนี้ก็คือทางหลวงหมายเลขหนึ่งหนึ่งเก้าสี่นะคะ ที่จะไปถึงท่าเรือบ้านแม่สามแลบนะคะ ตรงนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็เป็นจุดชมวิวของแม่น้ำสารวินนะคะ ตรงนี้คงหมายถึงแม่น้ำสารวินนั่นเองนะคะ ก็ น่า น่าเห็น น่าเป็นห่วงค่ะ เพราะว่า ตรงนี้เองเนี่ยนะคะ เป็นพื้นที่ซึ่ง เอ่อ เปิดให้เป็น เขตพัฒนาทรัพยากรแร่ ซึ่งสามารถ ขอประทานบัตรทำเหมืองแถวนี้ได้ ก็ย้ำนะคะว่าดิฉัน ขอให้ใครก็ตามที่อยู่ในเขตบริเวณนี้ เอ่อ มีญาติมีพี่น้องเป็นเพื่อนเป็นครูช่วยประสานงานกันไปหน่อยนะคะ เพราะว่าถ้าเปิดเหมืองแร่ในบริเวณแถบนี้แล้วก็ โอ้ แหล่งน้ำตรงนี้น่าเป็นห่วงมากค่ะ <coughs> เรียกว่าดูสภาพแล้วเนี่ย โอ้ ทำไมเขาถึงได้ทำในพื้นที่ที่มันเป็นกิ่งเป็นก้านยาวไกลคร่อมเส้นทางน้ำธรรมชาติอย่างนี้นะคะ เห็นแล้วน่าตกใจสำหรับเขตป่าทาง เอ่อ แม่ฮ่องสอน ซึ่งเป็นป่าตะวันตกที่เชื่อมต่อกันยาวนะคะ ส่งผลมาถึง เอ่อ แหล่งน้ำทางภาคกลางด้วยทีเดียวนะคะ ก็ขอให้ เอ่อ ทุกท่านที่ มีข้อมูลนะคะ ช่วยกันแบ่งปัน มีญาติมีเพื่อนก็ช่วยกันบอกบอกกันไปนะคะ ว่าพื้นที่ที่เห็นทั้งหมดเนี่ยค่ะ ตรง สบเมยนะคะ ติดกับแม่น้ำสารวินเนี่ยค่ะ ก็เป็น สิ่งที่จะก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างใหญ่หลวง ถ้าหากว่าตรงบริเวณที่เป็นคล้ายๆจริงๆอย่างเงี้ยนะคะ ใบไม้ขาดๆเนี่ย เปิดทำเหมืองกันจริงๆนะคะ เช่นเดียวกับตรงนี้นะคะ ถ้ามีการทำเหมืองแร่ดีบุก ซึ่งตรงนี้เป็นเขตที่เปิดให้ทำเหมืองแร่ดีบุกได้เนี่ย ซึ่งเป็นป่ารอยต่อระหว่างแม่ฮ่องสอนกับตาก ก็เห็นทีว่าประเทศของเรานั้นจะสูญเสียป่าไปอีกเป็นอันมากทีเดียว คลิปนี้ขอจบเท่านี้ค่ะ